สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา ว่ากันด้วย <laughs> การตามหาอะไหล่ นะครับ กับลูกสูบ ของ 2L Turbo Hero 2L 2LT นะครับ ไม่ใช่ 2L2 นะครับ 2L2 Turbo ไม่ใช่นะ อันนี้ 2LT นะครับ ในเครื่องในรถยนต์ฮีโร่นะ นี่ ไหนวะเนี่ย 3 นี่ครับ สูบ4ครับ ได้ลูกสูบมาแล้ว นะฮะรู 29 มิลนะครับ ฮีโร่บ้านเรานี่รูแค่ 27 มิลนะฮะสลักถ้าจะซื้อลูกสูบเนี่ย นะครับ มันจะแตกต่างกันนะ โอ้โห กว่าจะหาได้เนี่ยยากลำบากเสียเหลือเกิน ลูกสูบลูกเดียว นะครับ เนี่ยครับ ไอ้นี่ก็น่าจะไปเหมือนกับ 3L เนาะ นี่ฮะ ก้านนี่จะเหมือนกับ 3L นะครับ 29 มิล แต่ปลายนี่จะเรียวเข้านะครับ เหมือนพวกไม่2L 3L นะครับ ผมไปร้านโรงกลึงไปเทียบดูครับ พอดีเขามีก้านอยู่ชุดหนึ่งมันเหมือนกับ 3L นะครับ แต่ลูกนี่ 3L จะเป็น 96 นะฮะ ไม่ใช่9มันไม่ใช่ 92 ถ้าจะใส่ 96 ต้องไปคว้านเสื้อนะครับ <laughs> นะฮะ ต้องไปคว้านเสื้อนะครับผม กว่าจะได้มานะครับ ลูก ได้มา1ลูกนะครับ เหนื่อยเลยทั้งวันนะครับ แล้วก็ ตัวเสื้อนี่ พ่นซะแล้ว แล้วก็ขัดกระบอกนะครับ ขัดกระบอกสูบ ส่วนข้อเหวี่ยงนี่ เดี๋ยวจะให้ดูข้อเหวี่ยงเนาะ มัน ถ้าอย่างนี้มองเห็นแบบ นี่นะครับ ข้อเหวี่ยง ยังเป็นไซส์เดิมอยู่เนาะ ยังเป็นไซส์เดิมอยู่นะครับ ข้อเหวี่ยงนะฮะนี่จะไม่รื้อทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ทำแบบ safe มากเลยครับ เนี่ยครับ โอ้โหนิ้วเปอะสี นะครับ เป็นไซส์เดิมอยู่นะครับ ทุกอย่างท่อนล่างยัง ดูดี ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับเครื่องอายุหลายปีแล้ว ท่อนล่างนี่ยังสวยๆแล้วครับ หมุนแบบนี้ลื่นๆสบายๆนะครับ นี่ครับ นะฮะ แล้วก็จะกะ กรอบนะครับ เพราะว่า เพิ่งได้แหวนมาครับ เทียบหลายเบอร์มาก แล้วก็อันนี้ครับกล่อง นี่ฮะ 2LT 29 มิลนะครับ Type 5 SM นะครับ Type SM OS 100นะครับ คือยังไง สามอันเนี่ย โอ้หายากมากเลยสุดยอดเลย แหวนน้ำมันก็ไม่เหมือนใครเขานะครับนี่ แหวนน้ำมันก็ไม่เหมือนใครเลยนะครับหนาครับ ท้องลึกด้วย แล้วก็แหวน2ก็ ท้องลึกเหมือนกันนะครับก็คือนี่หน้านี้จะกว้างนะครับ ไปซื้อแหวน ทำยากมากเลย 4มั่วแล้ว ไม่เซ็ตศูนย์เลย ยี่ห้อนี้แม่งดีนะแต่เสือกทำปุ่มเตี้ยไปหน่อยเหี้ยล้วงยากนะ 4.15 นะแหวน2แหวน1นี่ 3.3 คร่าวๆนะครับ ซื้อโตต้ามานี่โอ้โหแหวนเทอร์โบเหมือนกัน เป็นไงเล่าแพงด้วย สุดยอด แต่แม่งไม่ได้ไอ้ฮะแพงก็แพง เสียเงินฟรีพอแกะแล้วก็ไม่รับคืน <laughs> เรื่องเป็นไงครับแหวน2อันนี้แหวน1แหวน1นี่มันจะใกล้เคียงกันนะครับ ไหนวะ แหวน2นี่ 3.8 เอง ถ้ามาเทียบกับของเดิมนะครับมันคนละโลกเลยนะนี่ เอาง่ายๆนี่ คนละโลกเลยอ่ะ ง่ายๆเลยเนี่ย มันใส่ได้นะ มันใส่ได้นะครับรอบนอกเนี่ยสนิทกับกระบอกสูบนะรอบนอกสนิทกระบอกสูบปากแหวนชิด มันยังไงรู้ไหม ข้างในมันโว่งครับ ข้างในมันเหลือครับข้างในเนี่ย พอมันเหลือนะลูกสูบมันก็ดิ้นแบบเด็กๆๆๆเงี้ยก็แก๊กๆเงี้ย แล้วอีกอย่างมันแหวนมันบางนะครับ มันไม่ลึกนะครับเนี่ยอันนี้พวกนี้จะกว้างนะครับเนี่ยของกว้างนี้ แต่ความหนานี่เท่ากันนะครับความหนาจะเท่ากันหมด ความหนามาตรฐานนี่เป็นไงล่ะครับ คนโลกเลยครับนี่เป็นไง นี่ครับต้องสังเกตนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ไปเถอะ ไอ้โคตรยากเลยโอ้แหวนลูกสูบ 2L Turbo ถ้า 2L บ้านเรานะครับ 2.4 บ้านเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ให้นกมันหยุดร้องกันแป๊บหนึ่ง โดยการ ไล่มัน คนกำลังรีวิวร้องอยู่ได้เนาะ เจอไปสักบึ้มเดียวหายเลย นี่ครับ ต้องมาพูดแข่งกับนกน่ะคุณงิด แหม กว่าจะหาได้นะเครื่องเทอร์โบ ไม่ต้องไปหาเลย แปลงได้แปลงเลยนะครับ ใครจะคิดทำเครื่อง 2L Hero เครื่อง 2L Hero นะ 2L 1 นะไม่ใช่ 2L2 นะ 2L2 ยังอะไรหาเยอะนะครับ 2L Turbo นี่โอ้โห นรกนรกชัดๆ โอ้ดีแล้วครับ <laughs> ใส่ก็อันนี้ก็จะใช้ชาร์ปเดิมชาร์ปเดิมก็ไม่มีด้วย ชาร์ปนี่ก็จะเทียบกับ 3L นะแต่เอาไปใส่กับ 3L ปุ๊บมันจะไม่ได้ มันต้องไปปรับใหม่ ก็ใช้ชาร์ปเดิมนะเพราะชาร์ปเดิมก็โอเคอยู่ครับลงกลึงบอกใช้ได้อยู่ ก็บอกว่ายังดีนะพวกนี้ยังใช้ได้นะครับ นะชาร์ปก้าน แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับนี่ที่ผมรื้อแบบนี้เนี่ยผม mark ไว้เลยนะ ผมกลัวมันไม่มีของนะครับตอนแรกอ่ะ ผมกลัวมันไม่มีของนะ ผมก็ mark ไว้เลยเนี่ยสูบไหนสูบไหนผม mark เรียงไว้เลยนะครับ คือเราอย่าไปคิดว่ามันมีนะ ไอ้ยิ่งรถเครื่องอายุเยอะๆแบบเนี้ย มันมีก็จริงนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมีอยู่ร้านไหนนะ ไอ้แหวนหนาเนี่ยครับเป็นแหวนเทอร์โบนะครับแหวนหนานะครับ เครื่องเทอร์โบนะฮะเพราะว่ากำลังอัดมันค่อนข้างนั่นนะครับแต่ไม่เหมือนรถรุ่นใหม่เนาะ รถรุ่นใหม่ไม่เห็นนะแต่หรือว่า คือประมาณว่าหรือว่าเขาผลิต สมัยก่อนเนาะมันอาจจะแบบเล่นแบบหนามา แต่พอมาเป็นทุกวันนี้มันจะบางนะครับแต่ความกว้างเนี่ยจะเท่ากันหมดทำความกว้างเท่ากันหมด แต่ทีเนี้ยผมเป็นห่วงเรื่องแหวนน้ำมันเนี่ยครับ ของเขามามันใหญ่นะ รูก็ใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมตัวเนี้ยผมจะใช้แหวนน้ำมันตัวเดิม เพราะว่าผมวัดเอาไปใส่กระบอกสูบแล้วปากมันยังชิดอยู่เลยนะ แทบจะไม่สึกหรอเลยนะครับแหวนน้ำมัน นะฮะเนี่ย รอยแทบจะไม่สึกเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับแต่ถ้าเป็นแหวนพวกแหวนสองแหวนสะแหวนสองเนี่ย เนี่ยหน้ามันจะกินขอบแล้วขึ้นขอบมาหน่อยนะฮะเนี่ย ขอบข้างๆนะครับเนี่ย ขอบข้างๆที่เป็นเส้นขาวๆนะครับเนี่ยขอบนอกเลย มันจะกินขึ้นมาหน่อยแล้วมันจะเงา เนี่ยถ้าฝั่งนี้ยังไม่ได้กินนะครับยังจะเรียบอยู่ แต่ก็ยังถ้ายังใช้นะก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าแบบว่ามันไม่มีจริงๆก็ต้องใช้นะครับตัวเนี้ยแต่ทีนี้ไปได้มา โหยังเก่าอ่ะ ดูกล่องก็รู้แล้วครับนี่แต่อันนี้แท้ครับแท้ญี่ปุ่นมา แพงอ่ะ แพงมาก เขาบอกว่าพี่ไม่เอาใส่ไปเลยอ่ะเฮ้ยไม่เอาหรอก เดี๋ยวเก็บไว้ใส่อันอื่นนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นฟรีไปเลย นะครับพอแกะแล้วบางทีเขาไม่รับคืนนะครับแกะ เขาก็วัดมาให้นะทั้งที่เขาวัดมาเองนะเขาบอกว่าเท่ากันแต่เขาแกะวัดเอง แต่ผมมาแกะอีกอันหนึ่งพอกลับไปเขาบอกไม่รับคืน สุดยอดเลยแล้วก็ครั้งเดียวแค่นั้นแหละในร้านเนี่ย เพราะว่าผมไปหลายร้านครับร้านประจำไม่มี ก็เลยไปได้อีกหนึ่งร้าน นี่ครับอีกหนึ่งร้านมาปุ๊บนี่ยังไง ตัวนี้ เป็นเทอร์โบเลยนะครับนี่มันจะเท่ากันนะ เท่ากันเลยนะครับ แหวนหนึ่งแหวนหนึ่งก็เท่านะ แหวนหนึ่งก็เท่ากัน ตัวหนึ่งก็เท่ากันนะครับตัวที่หนึ่ง แต่ตัวที่สามนี่เนี่ยมันเล็กอ่ะเนี่ยเห็นไหม ตัวที่สามมันเล็กอ่ะ คนละโลกเลยเนี่ย ตัวที่สาม คนละโลกเลยแต่ความกว้างนี้เท่ากันนะครับ แต่ผมจะใช้แหวนน้ำมันตัวเดิม เพราะว่าแทบจะไม่สึกหรอเลยนะไปใส่ เอาอีกแล้วตกอีกแล้ว เบื่อจริงๆเลย ใส่ไงมันตรงเนาะนี่ มองไม่เคยเห็นแล้ว นี่ครับ นี่นะแหวนเนี่ยนะแหวนน้ำมันเนี่ยยังชิดอยู่เลย นะครับเดี๋ยวผมจะเอาแหวนน้ำมันอันเดิมนี่แหละ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันไม่ช้ำนะ เครื่องตัวนี้ไม่ช้ำนะครับ แหวนน้ำมันใช้ได้เลยนะ หนักๆก็แหวนหนึ่งแหวนสองเดี๋ยวผมจะเอาแหวนหนึ่งแหวนสองตัวใหม่นะครับ แหวนหนึ่งแหวนสองตัวใหม่เลยแล้วก็ แต่ดีเนี่ยผมมาร์กไว้ นะครับ ตอนแรกก็มันก็อยากจะใส่นะครับแต่เวลาเราใส่ไปแล้วนะ ช่องว่างด้านในนะครับมันจะน้อยลงนะฮะแต่มันก็อย่างน้อยมันก็มีสปริงตัวนี้ประคองไว้นะ นี่ครับ ก็ต้องพิจารณาดูดีๆครับดูนะฮะร่องน้ำมันนะครับเขาเอาไว้ระบาย อันนี้คือเดิมๆแบบของเก่าสมัยก่อนเลยเนาะ พอสมัยนี้นี่ครับมันเหลืออันแค่นี้ นี่พอสมัยนี้มันบางเหลือแค่นี้เองโอ้ แล้วรูน้ำมันก็เล็กนิดเดียวนี่ นะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าเรื่องพวกนี้จะ ไม่ค่อยอยากปล่อยผ่านนะ มันไม่ใช่อ่ะ อันนี้เป็นแหวนแท้เดิมๆเลยนะครับ มันคนละโลกเลยแต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ แต่ตอนนี้ก็คือ มันต้องดูอันสูบสี่นะครับ แหวนน้ำมันสูบสี่เนี่ยว่ามันจะโอเคไหม มันจะมีรอยถากมีรอยถลอกไหมเพราะว่าอันนี้มันสูบ3นี่ สูบสี่ ถ้าสูบสี่มันมีรอยถากรอยถลอก มันก็ใช้ไม่ได้ แหวนน้ำมันนี่ก็มีหน้าที่กวาดน้ำมันนะครับ ตอนลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ นี่ฮะ ก็แหวนน้ำมันก็ยังได้อยู่นะ ชิดอยู่นะครับ ชิดอยู่ ได้อยู่ เนี่ยรอยการเสียดสี ด้านข้างอะไรพวกนี้แหวนน้ำมันนี่มันจะ ส่วนมากตัวนี้จะมีน้ำมันอยู่ตลอดนะครับมันก็เลยไม่เป็นไร นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับมันเป็นเรื่องยากนะครับทำรถรุ่นเก่าๆทำเครื่องรุ่นเก่าๆนะครับ จริงๆนี่คว้านได้นะแหวกได้นะถ้าเขามีประเก็นนะ <laughs> เพราะตัวนี้ห่างมากเลยนะครับขยายเป็น96นะ up size เพราะพวกนี้ข้อเหวี่ยงก็เหมือนจะเหมือน 3L นะครับพวก 2008 เดี๋ยวถ้ายังไง จะลองนะครับเนี่ยมันถึงมันจะใหม่เนาะเนี่ยถึงจะใหม่นะแต่ผมไม่อยากใส่เลยไอ้แหวนน้ำมันแบบนี้ <laughs> มันเล็กจริงๆเนี่ยมันเล็กแบบมันเล็กโอ้โหแบบมันดูจะเล็กยังไงมันเหมาะกับไอ้พวกไมตี้นะใส่ไมตี้ได้ แต่มาใส่รถ พวกเครื่องเทอร์โบมันใส่ไม่ได้เลยส่วนมากเครื่องเทอร์โบแหวนน้ำมัน มันจะใหญ่นะครับ เครื่องเทอร์โบอ่ะแหวนกวาดน้ำมันค่อนข้างจะใหญ่ พวกนี้ก็เหมือนก็แบบมันเทียบกันมามันไม่ตรงอ่ะ ไปวันนี้4 5 5 ล้าน ไปยันบางไผ่สี่มุมเมืองสิริโอ ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลย <laughs> ไอ้ลูกสูบมีก็น่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่พวก อาร์ตไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ใช่อิซูมิอ่ะน่าจะเป็นพวกเนี่ยของแขกของอินเดียอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่เอานะครับ ก็เลยไปหาเลาะหาซิงกงนะก็เลยได้มาครับหนึ่งลูก ลูกที่เหลือนี่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็อันนี้ก็เลือกคัดๆออกมาวัดแล้ววัดอีกนะครับ เฉลี่ยเอาว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับ ก็เลยได้มาหนึ่งลูกนะครับก็เอามาทำนะครับ กว่าจะได้ครับแต่ละอย่าง โอ้โห พี่น้อง <laughs> ก็ ถือว่าได้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะประกอบ เอาท่อนล่างก่อน เดี๋ยวฝาค่อยเอาไว้วันอื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำคันอื่นก่อนนะครับ งานคันอื่นมีนะฮะเดี๋ยวต้องทำ ปิดอ่างคันนี้ให้เรียบ ปิดอ่างตัวนี้ให้เรียบร้อยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่โดนฝุ่นแล้วก็ ฝนจะตกอีกแล้ว ฮึมฮึมมาอีกแล้วเนาะ ฝนจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวใส่ลูกสูบก่อนนะครับ ใส่ลูกสูบก่อน ปิดอ่างก่อน ขอบคุณมากแล้วครับสำหรับการรับชมนะฮะ มีความคืบหน้าอย่างไรกับ 2L Turbo ตัวนี้ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับผม อะไรมันจะขนาดนั้นอะไร หาในเน็ตหาในอะไรก็ไม่มีนะครับ นะฮะ มันจะมีอยู่ที่หนึ่งครับ ผมไม่ได้ไปนะครับ ที่หลักสี่นะครับ ก็จะเป็นอะไหล่นำเข้าญี่ปุ่นเลย รถยนต์อะไหล่นำเข้าญี่ปุ่นเลยนะครับ ร้านอะไรนะร้านเบญจโกลการนะครับ หลักสี่นะฮะริมถนนเลย ว่าเดี๋ยวมีเวลาจะไปดูครับ เพราะว่ายังมีขายอยู่ไหม อย่างน้อยเพราะมันยังมีอะไรตัวอื่นอีกนะครับ ที่ต้องหาซื้อ ถ้าเป็น 2L บ้านเรานะครับ 2L 2L Hero นะครับ 2L Hero บ้านเรานี่ อะไรมีนะครับ เยอะแยะนะฮะลูกสูบ ทั้งชุด แหวนลูกสูบ เยอะแยะ มันใช้กับไมตี้ก็ได้นะครับ ก้านสูบ สลักลูกสูบ ก้านสูบมันก็เล็กนะครับพวกนี้ก้านสูบจะใหญ่นะครับ เพราะเป็นเครื่องเทอร์โบ แต่ก้านสูบมันจะไปเหมือนกับ 3L นะครับ แต่หัวก้านนะด้านบนมันจะปาดนะครับ ปาดเรียวแหลม เหมือนมันเป็นการพัฒนาเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็ยังแบบ ตรงๆแน่นๆอยู่ บูชสลักอะไรก็ยังใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ดูก็ขอให้ดูแบบ เพลินๆนะฮะ ใครใช้ 2L Turbo ก็ อะไรหาที่ไหนได้ก็บอกกันบ้างนะครับ <laughs> หาจนทั่วนะครับเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ